ครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเรื่องราวของมกอชที่ไปเจรจากับทางประเทศญี่ปุ่นนะครับในการที่จะ นำเข้าส้มโอแล้วก็มะม่วงของไทยเราความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับคุณพิศาลพงศาพิช เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอชตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณพิศาลครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์กับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับเรื่องการเจรจาเรามีที่มาที่ไปยังไงครับคุณพิศาลนะ
ครับจริงๆเรื่องการเจรจาเราก็จะมีเวทีที่เราเจรจากับญี่ปุ่นอยู่ประจำทุกปีนะครับแต่ว่า
ครับ
ประเด็นที่อยากจะนำเรียนผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการเปิดตลาด ผลไม้นะครับโดยเฉพาะส้มโอกับมะม่วงซึ่ง ญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศที่นำเข้าผลไม้จากเราก็ มากพอสมควรนะน่าจะเป็นอันดับ2รองจากจีน
ครับ
นะครับซึ่ง ทางมาตรการนำเข้าผลไม้ของญี่ปุ่นก็จะค่อนข้างเข้มงวดนะสิ่งที่เขาสนใจก็คือเรื่องของมาตรการควบคุมแมลงและก็โรคศัตรูพืช นะครับเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เป็นเกาะ นะครับซึ่งที่ผ่านมามาตรการตรงนี้เวลาเราจะเอาผลไม้แต่ละชนิดรวมทั้งแต่ละสายพันธุ์เข้าญี่ปุ่นก็จะต้องเจรจาแล้วก็ยื่นข้อมูลเข้าให้เพื่อเขาเปิดตลาดนะครับเขาจะดูข้อมูลแล้วก็ดูว่าเรามี มาตรการที่จะกำจัด พวกแมลงหรือโรคศัตรูพืชอย่างไรบ้างนะครับที่ผ่านมาส้มโอกับมะม่วงเนี่ย
ครับ
เราต้องขออนุญาตเป็นรายสายพันธุ์นะครับ
ฮะ ทำไมล่ะฮะ
เพราะว่าแต่เดิมเขาจะพิจารณาเหมือนกับว่าข้อมูลแมลงศัตรูพืชแต่สายพันธุ์อาจจะไม่เหมือนกันเพราะนั้น
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
คุณต้องยื่นข้อมูลทีละสายพันธุ์
ครับ
นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เราส้มโอนี่ เราเคยยื่นไปแล้วก็ผ่านอยู่สายพันธุ์เดียวคือทองดี
อืม
นะครับส้มโอทองดีก็ เข้าโดยใช้วิธีการอบไอน้ำนะอบไอน้ำเพื่อจะ กำจัดแมลงวันผลไม้ในส้มโอนะครับส่วนมะม่วงนี่
ครับ
ยื่นไปหลายรอบเหมือนกันแล้วก็ปัจจุบันได้เยอะอยู่ได้7สายพันธุ์นะครับอย่างเช่นน้ำดอกไม้มหาชนก
ครับ
แรดหนังกลางวันเขียวเสวยโชคอนันต์เป็นต้นนะครับ
อืม
เพราะนั้น ที่ผ่านมาอยากจะเพิ่มทีละสายพันธุ์ก็ยื่นเข้าไปทีละสายพันธุ์
ฮะ
นะครับอันนี้ เราก็พยายามจะเปิดตลาดขยายสายพันธุ์เพิ่มเติมสำหรับส้มโอกับมะม่วงนะครับทางมกช.ร่วมกับกรมวิชาการเกษตร ก็จะทำข้อมูลแล้วก็เสนอยื่นไปนะครับส้มโอเราก็ส่งข้อมูลเพิ่มเติมไป2สายพันธุ์คือเขาน้ำผึ้งกับทับทิมสยาม
ครับ
นะครับส่วน ทางมะม่วง ก็ เจรจาว่าจาก7สายพันธุ์จะเพิ่มเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะครับ หลังจากพูดคุยกันเจรจากันนะครับก็ทางญี่ปุ่นก็ ไฟเขียวมาในแง่หลักการว่าโอเคต่อไป น่าที่จะ ไม่จำเป็นต้อง เพิ่มทีละสายพันธุ์นะครับเขา
อ๋อ
ก็มีหลักการว่า จากประวัติที่เราส่งไปรวมทั้งข้อมูลที่เราส่งไปเนี่ยก็ไม่พบแมลงวันผลไม้แต่อย่างใดนะครับเพราะนั้น
ครับ
น่าจะสามารถขยายได้ตอนนี้เขาก็กำลังพิจารณาข้อมูลอยู่ครับที่จะ เพิ่มไปเลยว่าส้มโอทุกสายพันธุ์มะม่วงทุกสายพันธุ์ได้ครับ
อืม ครับ
ในหลักการครับ
ในหลักการน่าจะได้แต่ว่าวิธีปฏิบัติล่ะครับเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์มันก็ไม่เหมือนกันอีกแล้วก็เขาเรียกอะไรนะฮะ แหล่งที่ปลูกก็ไม่เหมือนกันมันมีความแตกต่างในบริบทของมันอยู่อะคุณพิสารเนี่ย
ครับผมก็ อย่างนี้ครับพอครั้งล่าสุดที่เรามีการประชุม ประจำปีที่มีเวทีที่พูดคุยกันในเรื่องของความร่วมมือ นะครับในการเปิดตลาดสินค้าเกษตรกันไทยญี่ปุ่นเนี่ย มีการประชุมไปครั้งล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ครับ
นะครับ ก็ เราก็ ยื่นข้อเสนอไปว่าทาง ส้มโอเนี่ยเรายื่นข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว2สายพันธุ์นะครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็มองดูแล้วในหลักการในเชิงวิชาการเขาดูแล้วพอแล้วแหละ ทั้งข้อมูลทองดีเดิมกับข้อมูลขาวน้ำผึ้งกับทับทิมสยามเนี่ย เขาบอกในหลักการพอละเขากำลังพิจารณาที่จะปรับ ส้มโอให้เป็นได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ
อืม
เพราะว่าดูแล้วทั้ง รูปร่างหน้าตาลักษณะศัตรูพืชกับวิธีการอบให้น้ำน่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะนั้นส้มโอ กำลังพิจารณาในทางเทคนิคที่จะไปปรับแก้ไขกฎระเบียบเขานะครับคาดว่า
ครับ
ประมาณสักปลายปีนี้หรืออย่างช้าต้นปีหน้าน่าจะเรียบร้อยนะครับที่เราจะสามารถส่งออกส้มโอไปได้ทุกสายพันธุ์
อืม
นะครับส่วนมะม่วงเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขา ดำเนินการออกปรับกฎระเบียบในเรื่องส้มโอเสร็จปุ๊บ นะฮะต้นปีหน้าก็จะเริ่ม ดำเนินการในเรื่องมะม่วงต่อเลยซึ่งมะม่วงเนี่ยข้อมูลเราไม่ต้องส่งเพิ่มละเพราะว่า
อ๋อ
เจ็ดสายพันธุ์เดิมมากพอละ
ครับ
เราก็น่าจะสามารถขยายมะม่วงไปได้ทุกสายพันธุ์ก็อาจจะ ไม่กี่เดือนหลังจากต้นปีหน้าได้ครับ
อืมครับ แหมฟังดูแล้วก็น่าสนใจนะฮะทีนี้ว่าสายพันธุ์มะม่วงเนี่ยคุณพิสารในบ้านเราถามให้ความรู้นิดหนึ่งปกติมันอยู่กี่มีอยู่สักกี่สายพันธุ์ได้ฮะ
ครับ
เยอะไหมฮะ
มะม่วงนี่เยอะเลยฮะ
เยอะใช่ไหมฮะอืม
จริงๆถ้าเอาทั้งสายพันธุ์ท้องถิ่นพื้นเมืองด้วยมีเป็นร้อย
มีเป็นร้อยโอ้
นะครับแต่ว่าถ้าเอาเฉพาะที่เป็นการค้าเยอะๆ
ครับ
ใหญ่ก็ที่เราคุ้นๆเห็นในตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก กินดิบอย่างเช่นเขียวเสวยฟ้าลั่นมันขุนสีอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า ครับครับ
ถ้ากินสุกก็จะ
หนองแซงใช่ไหมฮะ
ตัวหลักก็น้ำดอกไม้นะน้ำดอกไม้หลังๆก็น้อยละ
อ๋อมันไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ <laughs>
มันไม่ค่อยมีละ
ผมน่ะชอบเลยหนองแซงเนี่ย <laughs> หากินยากด้วย
อร่อยนะแต่หากินยาก
ใช่ใช่
ครับก็มีพวกน้ำดอกไม้ มหาชนกโชคอนันต์แก้วขมิ้น
ครับ
R2E2 อะไรพวกนี้ที่เราจะสามารถส่งออกได้นะครับ
อืม
ส่วนอกล่องนี่จริงๆค่อนข้างจะเป็นมะม่วงที่เรากินกันในบ้านเรา อาจจะส่งออกไม่ค่อยเหมาะนักเพราะว่าผิวมันค่อนข้างบางช้ำง่าย
แต่อร่อยนะฮะ
นะครับ ร่องเราอกล่องอร่อย
<laughs> อร่อยใช่
แต่ว่าเรากินกันในบ้านเรา
เออ
ครับ
ครับ
ก็มีเยอะครับส่วนส้มโอก็มีสายพันธุ์เยอะเช่นเดียวกัน
อืม
นะจะขาวใหญ่ขาวน้ำผึ้งขาวแตงกวาอะไรเงี้ยทับทิมสยามพวกนี้น่าจะขยายตลาดได้ทั้งนั้นเลยครับ
ครับ อืมครับทีนี้วิธีการในการที่เราจะส่งไปเนี่ยมันจะต้องมีมาตรฐานของญี่ปุ่นกันไหมครับว่าต้องทำอะไรมาบ้างหนึ่งสองสามสี่นะคุณพิสารฮะ
ครับ ถ้ายึดตาม มาตรฐานเดิมนะครับ
ครับ
ก็จะมีสองส่วนส่วนแรกคือมาตรฐานเพื่อกำจัดพวกศัตรูพืชพวกแมลงวันผลไม้เนี่ย
ครับ
หลักๆทั้งส้มโอมะม่วงก็จะใช้วิธีอบไอน้ำ
อบไอน้ำฮะอืม
ครับอันนั้นก่อน พอลงแพ็คที่รวบรวมผลผลิตมาจากสวนเสร็จปุ๊บ ก่อนจะแพ็คลงกล่องก็จะอบไอน้ำที่เป็นไอน้ำที่อุณหภูมิไม่สูงนักนะ
ครับ
ก็จะไม่ทำให้คุณภาพเสื่อมแต่ว่าจะกำจัดแมลงวันผลไม้ได้อันนั้นเขาโอเคนะน่าจะทำเหมือนกันส่วนอีกอันหนึ่งที่มาตรฐานญี่ปุ่นเขานั่งเข้มหน่อยหนึ่งก็คือพวกสารเคมีพวกฆ่าแมลงอะไรตกค้าง
ฮะ
นะครับอันนี้เราก็ต้องดูแลอย่างเช่นสวนควรจะทำระบบ GAP นะควบคุมการใช้สารเคมีให้ถูกต้องและทางญี่ปุ่นเขาจะสุ่มตรวจที่ปลายทาง
ครับ
ก็ค่อนข้างเข้มงวดพอสมควรนะครับ
อืม
เราก็ต้องทำอย่าให้มีปัญหาเพราะว่าถ้ามีปัญหาแล้วจะโดนตรวจเข้มงวดแล้วจะเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
หมายถึงผู้นำเข้าผู้ส่งออกเนี่ยเขาก็ต้องไปเข้มงวดกับทางสวนถูกไหมฮะ
ครับก็ ตอนนี้เรามีโครงการที่เราเรียกว่าทางกรมวิชาการเกษตรจะ ทำข้อตกลงกับญี่ปุ่นที่เขาเรียกว่าเป็น control measure ในเรื่องผลไม้
ครับ
นะครับ ที่เพื่อที่จะกันไม่ให้ญี่ปุ่นตรวจเข้มก็คืออย่างแรกคือสวน ต้องเป็นสวน GAP
อ่าครับ
นะครับอย่างที่สองก็คือทางกรมวิชาการเกษตรจะไปสื่อสารแล้วก็แนะนำกับผู้ส่งออกว่าให้ไปแนะนำกับสวนว่าสารเคมีตัวไหนที่ทางญี่ปุ่นห้ามใช้หรือเข้มงวดบ้าง
อืม
นะครับก็ใช้ให้ถูกซึ่งถ้าสวนไหนอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้ รวมทั้งผู้ส่งออกด้วยนะครับเวลาส่งไปญี่ปุ่นก็จะไม่โดนตรวจเข้มมากนะก็จะสุ่ม
อืม
5% 10%
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าอันไหนไม่อยู่ภายใต้ระบบนี้อาจจะโดนสุ่มเข้มถึง 30% 50% อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ เป็นมาตรฐานที่ control ได้ง่ายง่ายขึ้นนะครับใช้คำนี้ดีกว่า นะครับส่วน
ก็จะ
คือไม่ได้แปลว่าอยู่ดีก็ไปซื้อมาจากลงมาจากใครต่อใครแล้วก็เอาไปส่งออกญี่ปุ่นไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ครับที่ดีก็ควรจะเป็นสวน GAP แล้วก็โรงแพ็ค
เป็นมาตรฐานอืม
GMP ครับ
ครับ
รวมทั้งอบไอน้ำด้วยครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะสร้างหรือว่าเพิ่มมูลค่าได้ขนาดไหนฮะคุณพิสารฮะ
ครับ ในเรื่องของ มะม่วง นะแต่เดิมเป็นผลไม้ที่เราส่งออกอันดับต้นๆปีหนึ่งก็มากกว่า1,000 ตันนะครับมูลค่าน่าจะราวๆสัก200
ครับ
ล้านบาท
200 ล้านอืม
นะ ดูแล้วถ้าเราเพิ่มสายพันธุ์ต่างๆเข้าไปอีก นะครับก็มีแนวโน้มจะเพิ่มได้เป็น 2-3 เท่าได้สำหรับมะม่วงนะครับส่วนส้มโอเนี่ยปัจจุบันไปได้สายพันธุ์เดียวคือทองดีแล้วก็มูลค่าค่อนข้างน้อยไม่กี่ล้านบาทไม่ถึง 10 ล้านบาทนะครับแต่ว่าถ้าเพิ่มหลายๆสายพันธุ์เนี่ยดู
ครับ อืม
แนวโน้มพวกพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะทับทิมสยามขาวน้ำผึ้งขาวแตงกวาเนี่ยผมว่า
ครับ
ส้มโอจะเพิ่มได้เป็น10 เท่า นะครับเพราะว่าตลาดยังเล็กอยู่นะครับ
อืมครับ ฮะผมกำลังนึกถึง กล้วยหอมทองท่ายางใช่ไหมฮะคุณพิสารที่ส่งไปญี่ปุ่น
ครับอันนั้นมีส่งไปเยอะพอสมควรอยู่
ฮะฮะ หลักการคล้ายๆกันเลยไหมฮะในการส่งผลไม้ไปเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะเข้มทั้ง เรื่องศัตรูพืช
ครับ
เรื่องคุณภาพแล้วก็เรื่องของสารเคมีตกค้างถ้าทำได้ตามนั้นก็จะส่งไปได้ ค่อนข้างดีนะครับ
อืมครับเดี๋ยวของท่ายางไม่เคยมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับคุณพิสาร
ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ ยังส่งไปได้น้อยอยู่จริงๆเขาต้องการเยอะกว่านั้นอีก
อ๋อเหรอฮะ อ๋อเหรอครับ
นะแต่ว่าเราทำคุณภาพดีๆระดับนั้นยังได้ไม่ถึง
<laughs> ไม่ไหว ฮะฮะฮะอ๋อเข้าใจแล้วโอ้โหแสดงว่ามาตรฐานเขาสูงจริงๆเออจะเป็นอย่างนี้ทุกประเทศเลยไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ครับตอนนี้
ส่วนใหญ่
หลายๆประเทศก็จะออกระเบียบอะไร เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้น พวกผลไม้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือสวนควรจะทำระบบ GAP
อืม
นะครับเพื่อความมั่นใจทางคุณภาพความปลอดภัยนะครับแล้วก็ตัวโรงแพ็คก็ทำระบบ GMP นะครับนอกนั้น แต่ละประเทศบางประเทศมีอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นญี่ปุ่นต้องอบไอน้ำก็ต้องทำตามเงื่อนไขนี้นะครับเราก็จะสามารถขยายตลาด
ครับ อืมครับ
อย่างประเทศต่างๆได้มากขึ้นครับ
ครับเอ๊ะบางประเทศเขาให้ใช้ฉายรังสีใช่ไหมฮะคุณพิสาร
ก็มีเหมือนกันฮะ
มีเหมือนกันแล้วแต่เขากำหนดเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
อย่าง อเม ริกากับออสเตรเลีย
ครับ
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 ซึ่งเขายอมรับวิธีฉายรังสีแล้วเขาก็กำหนดขึ้นมาแล้วแต่ว่าเราโอเคไหมถ้าเราจะฉายรังสีแล้วก็เข้าได้ นะครับแต่ว่าฉายรังสีก็
เราสามารถทำได้
แต่รังสีก็บางทีอย่างแรกก็คือต้นทุนในการ operate
ครับ
อาจจะแพงหน่อยนะครับ อย่างที่สองก็คือ ค่อนข้างจะทำให้คุณภาพมันลดลงนะมากกว่าเอาไปน้ำครับ
อ๋อ แม้แต่ก็ต้องตามใจผู้ซื้อนะฮะ
ครับถ้าตามใจประเทศเขาครับ
เขาจะเอาอย่างนั้นก็ต้องว่ากันไปแต่ถ้าเขาไม่เอาจะใช้แบบอบไอน้ำเราก็ทำได้ทำให้ได้ไม่ใช่ปัญหา
ก็ทำได้ครับ
ครับโอ้น่าสนใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมีสวนมะม่วงอยู่แล้วเนี่ยคุณพิสารมีคำแนะนำไหมครับว่าถ้าอยากจะหรือว่าสนใจอยากจะส่งไปญี่ปุ่น ควรจะต้องเริ่มต้นยังไงดีคุณพิสารครับ
ครับถ้าส่วนมะม่วงอย่างแรกเลยนะครับ ก็ ทำคุณภาพในเรื่องของมาตรฐาน GAP นะครับ ซึ่งจะช่วยการันตีทั้งเรื่องของ ความปลอดภัยด้วยเรื่องคุณภาพด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็มีประสานกับทางผู้ส่งออกว่าใครที่เป็น ผู้ส่งออกที่จะส่งไปตลาดไหนนะครับ แล้วเขาต้องการอะไรเพิ่มเติม เงื่อนไขอะไรเพิ่มเติม เราก็ดีลกันตรงนั้นนะ ต้องการเกรดคุณภาพอย่างไรนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถทำตลาดได้ดีขึ้นครับ
ครับลองศึกษาหาความรู้ดูนะครับซึ่งก็ไม่น่ายากอะไรแต่ว่าจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับมาตรฐานพอเข้ามาตรฐานได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ยากแล้วใช่ไหมคุณพิสาร
ใช่ครับ ก็จะสามารถเข้าตลาดได้หลายตลาดครับ ก็จะขึ้นอยู่กับผู้ส่งออกที่เขาจะไปติดต่อการค้ากับที่ไหนนะครับ ซึ่ง
อืม
พวกมาตรฐานพวกเกณฑ์คุณภาพนี่ก็ อยู่จังหวัดไหนก็ประสานขอข้อมูลจากทางสำนักงานเกษตรจังหวัดหรือเกษตรอำเภอได้ครับ
ครับจะได้ให้ข้อมูลมาคุยกันนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณพิสารครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีนะครับ
ครับ
ครับ
คุณพิสารพงศาพิชนะครับเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอชนะครับก็เป็นอีกก้าวหนึ่งในการที่เราจะส่ง ผลไม้ไปยังประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าไปถึงนู่นเนี่ยเรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงเพราะแพงกว่าบ้านเราเยอะ นะครับอย่างกล้วยหอมเนี่ยเอาง่ายๆที่นู่นขายเป็นลูกนะฮะขายเป็นลูกคล้ายๆกับร้านสะดวกซื้อบ้านเราเนี่ยขายเป็นลูกแต่ว่ามาบ้านเราถ้าพาคนญี่ปุ่นไปกินกล้วยหอมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินแบบเป็นเครือเนื่องจากหรือว่าเป็นหวีอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเขาไม่คุ้นเคยนะครับจะกินแบบทีละลูกมากกว่าเนื่องจากของเขาไม่มีของเรานี่กินมาเป็นหวีเลยนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ เรื่องของร้านขายยาที่เข้าร่วมในโครงการ30 บาทรักษาทุกที่เป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณปรีชาพันติเวชเภสัชกรอุปนายกสภาเภสัชกรรมคนที่2ในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า มาตรการ ช่วยลดภาระหนี้ครูนะครับซึ่งเป็นการขับเคลื่อนเรื่องการแก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนตามนโยบายรัฐบาลเนี่ย ธนาคารออมสินได้ร่วมขับเคลื่อนมาตรการนี้ด้วยการประกาศลดอัตราดอกเบี้ย สำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มครูผ่อนดี นะครับเป็นระยะเวลานาน 6 เดือนด้วยกันคำถามคือปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหลือร้อยละเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ ถ้าเป็น Facebook Live ก็ไปที่ชื่อเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าไป YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังส่งคำตอบกลับมาใน inbox ได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ